Pada bukit mako bali lanang mako.
เสียงขับร้องอันไพเราะของท่วงท่าไร่ลำที่งดงามทรงพลังรับกับดนตรีขับบทเพลงในทำนองเฉพาะถิ่นนี้ คือเอกลักษณ์การแสดงรองเงงของชาวเลอูรักละโวยที่สืบทอดกันมากว่า100 ปี
Manida sungguh mula leceng abang angai dipulang ade pujuk di dalam dah pujuk dalam ketek-tek.
อูรักละโวย ชาติพันธุ์ชาวเลผู้อาศัยบริเวณเกาะและชายฝั่งทะเลอันดามัน การแสดงนี้ถือเป็นการแสดงที่นับวันหาชมได้ยาก มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสืบทอดศิลปะการแสดงลองแงง จึงได้ลงพื้นที่เพื่อปรึกษาหารือกับชาวบ้าน เพื่อสะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
เขามีท่ารำของเขา มีการแสดงของเขาเองนะคะ แต่ว่าเขาขาดการต่อยอด ขาดการพัฒนาให้เกิดความแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็สวยงามมากขึ้น ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะดำเนินการต่อยอดจนกว่าประสบความสำเร็จ
รูปแบบศิลปะการแสดงรองแงงของชาวเลอูรักละโวยที่สามารถแสดงโชว์เพื่อแสดงให้ผู้มาเยือนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาพักบนเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลแห่งนี้ ถือเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชาวเลอูรักละโวยได้อีกด้วย
ในชุมชนมีทุนทางวัฒนธรรมทุนทางปัญญาเยอะมากเราจะมาทำบันทึกก็ได้ที่จะให้ชุมชนนั้นอยู่รอดได้ตามกลางของสถานการณ์โควิดนักท่องเที่ยวมาเสร็จเขารับไปเราก็สามารถที่จะมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้
เราจะพัฒนารูปแบบการแสดงเนี่ยให้มันน่าสนใจมากขึ้นเพิ่มรายได้ให้กับเขามากขึ้นนะครับที่สำคัญก็เป้าหมายหลักก็อาจจะเป็นทำให้ ศิลปะการแสดงลองแยงเนี่ยมีการสืบทอดนะครับก็ชาวบ้านก็จะเกิดความภาคภูมิใจในศิลปะการแสดงของเขานะครับก็จะมีการสืบทอด ไปสู่เยาวชนคนรุ่นใหม่
การแสดงรองแงงของชาวเลอูรักละโวยซึ่งถือเป็นการแสดงที่มีชื่อเสียงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่มีรูปแบบการไร่ลำที่ไม่หลากหลายไม่ต่อเนื่องขาดทักษะการรู้จังหวะของดนตรีมีระยะเวลาในการแสดงสั้นเพียงแค่ 2-3 นาทีตามความยาวของเพลงที่ร้องในภาษาถิ่นของชาวเลอูรักละโวย ดังนั้นจึงมีการพัฒนารูปแบบการแสดงรองแงงให้เป็นการแสดงที่ต่อเนื่องในรูปแบบของการแสดงโชว์
ให้รวมมือมันไปเหมือนกัน
วิเคราะห์ปัญหาท่ารำแล้วนำท่ารำนั้นมาพัฒนาให้เกิดความพร้อมเพรียง การพัฒนารูปแบบการแสดงรองเงงในครั้งนี้นะคะเป็นการพัฒนาเพื่อนำไปสู่การแสดงในโอกาสต่างๆค่ะหรือว่าต้อนรับแขกผู้มาเยือนเกาะหลีเป๊ะค่ะ
หลังจากที่เราได้มีการอบรมไปแล้วนะครับชาวบ้านได้ความรู้แล้วก็ตื่นตัวได้รับการพัฒนาพื้นฐานเพื่อให้เขามีรูปแบบวิธีการเล่นมีความเป็นมาตรฐานมากขึ้น
โอเค
เอาละคราวนี้ไปหันชักมาแตะสายที่สอง
ชาวเลอูรักลาโว้ยต่างเห็นคุณค่าและความสำคัญของศิลปะการแสดงลองแงงจนก่อเกิดเป็นกิจกรรมที่ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาโดยมีการแลกเปลี่ยนความรู้ทั้งถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับท่ารำท่วงทำนองเพลงลองแงง
อาจารย์ได้มาส่งเสริมในด้านนี้ทำให้เราถูกพัฒนา ท่ารำให้พร้อมเพรียงกันนะคะแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นรู้สึกว่าเราดีใจค่ะที่ได้รับโอกาสนี้
ได้หลายอย่างได้ปรับกันท่าเต้นใหม่ ได้ปรับกันท่าให้พร้อมเพรียง ค่ะหนูก็สืบต่อให้น้องน้องตัวเล็กนี้ ใช่หนูสืบต่อ
อาจารย์เป็นคนที่ถ่ายทอดได้ดี แล้วก็ถ้าพูดถึงความตั้งใจคือตั้งใจสูงในการที่จะให้เราได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด คือมาทำงานแล้วก็มาทำงานจริง อันนี้ก็คือสิ่งที่ประทับใจนะคะ
การสืบทอดศิลปะการแสดงลองแงงโดยตั้งอยู่บนฐานของต้นทุนทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และทรัพยากรท้องถิ่นของชาวเลอูรักลาโว้ยนั้น ถือเป็นอัตลักษณ์อันทรงคุณค่า และควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบทอดสู่เยาวชนรุ่นหลัง ให้หวงแหนมรดกทางวัฒนธรรม ศิลปะการแสดงลองแงงชิ้นนี้เอาไว้สืบต่อไป
Yang utong aku di badan layang diaku, ikut layang utong aku di badan layang diaku, lengang lengang.